สวัสดีครับพี่น้องวันนี้สิพามาเมืองนะครับผ้าฝ้ายลายขาวม้านะครับอยู่ที่นะครับพิกัดครับพี่น้องนะครับนะครับพญาคันคากอยู่ที่จังหวัดยโสธรครับวันนี้ผู้ใดอยากได้นะครับผ้าชุดแฟชั่นนะครับลายผ้าขาวม้านะครับเนาะผู้ใดอยากได้นะครับมาแวะได้นะครับเด้อมีแต่ชุดงามๆทั้งของผู้หญิงของผู้ชายนะครับเปิดเปิดซุมื้อนะครับจักโมงฮอดจักโมงครับ
อันนี้มันไผ อัน
เปิด
ย่างออกมาโลดเจ็ดโมงฮอดห้าโมง
เออ เจ็ดโมงฮอดห้าโมงแลงเด้อผู้ใดอยากได้เนาะมีหมดมื้อนี้
หกโมงแลงนั่นล่ะ
ผ้าคลุมไหล่มีสไบพร้อมนะครับหรือว่าผ้าซิ่นเป็นผ้าฝ้ายนะครับเด้อ
ไว้ถ่ายคลิป
หรือผ้านี่ผ้าคลุมไหล่ก็มีนะครับเด้อผู้ใดอยากได้ผู้ใดสนใจนะครับนี่
ผ้าลายหมี่ก็มีผ้า
บรรยากาศ <laughs> อะไรมี อันนี้จะเป็น
ผ้ามัดหมี
ผ้ามัดหมี่นะครับเนาะนี่
่ ทอมือ
นี่ผ้าฝ้ายด้วยนะครับเนี่ย
ครับ
ผ้าฝ้ายนะครับเนี่ยสวยงามนะครับผู้ใดอยากได้เป็นทรงเสื้อเชิ้ตนะครับเสื้อเชิ้ตผ้าฝ้ายเนี่ยตัวละนะครับสอบถามในราคาใดนะครับเนาะนี่นะมีเสื้อกากเสื้ออย่างงามนะครับโอ้เสื้อคลุมแบบงามมีเหรียญอันนี้ครับเหรียญจำลอง
ย่ามพร้อมได้หรอมีย่าม
อ่ายามก็มีนะครับโอ้นี่ครับเสื้อนี่ครับเสื้ออู้งามแฮงครับขอท่าครับอันนี้ก็ตัวจักบาทครับ
ตัวละสองร้อย
ตัวละสองร้อยโอ้งามครับพี่น้องผู้ใดอยากลองใส่เป็น
ย่ามนี่ก็สองร้อย
อ่ายามก็สองร้อยนะครับเนาะนะครับโอ้งามเลยครับเป็นตัดเป็นถือว่าเป็นกระเป๋าเป็น
เออเป็นผ้าขาวม้ามาแปรรูป
เป็นผ้าขาวม้าเป็นลายเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดยโสธรถือว่ามีผ้าขาวม้าเป็นเอกลักษณ์เนาะเนี่ยก็
หนึ่งร้อยห้าสิบคน
ร้านนะครับเฮือนนุ่งห่มไปเนี่ยผู้ใดสนใจ
เงินไทย
เฮือนไทยนะครับสวยงามนะครับเสือโอ้เสืองามแฮงเสือเชิ้ตเห็นแล้วอยากได้เลยครับเนี่ยอยากมานะครับผู้ใดอยากได้นะครับ
ถ่ายใกล้ๆมันถ่ายใกล้ๆอ่ะถ่าย
<laughs> นี่ครับเรียกว่าจะเป็นเสือคลุมนะครับสำหรับนะครับคุณสุภาพสตรีนะครับเนาะโอ้สวยงามนะครับใส่แล้วนะครับสีหุ่งเฮืองครับ <laughs> อ่าคือเออชุดแซกนะครับนะ
ผ้าไทยใส่สบาย
ชุดแซกอ่าผ้าไทยนะครับ
ผ้าไทยใส่สนุกนะ
อ่านี่ครับนี่ย่ามในกระเป๋าเนี่ยในว่ากางเกงลายสวยๆก็มีนะครับเนี่ยผมใส่ก็สิสวยคือกันเนี่ย <laughs> เออนี่เสื้อคลุมนะครับเนี่ยก็สิมีหลายๆ <laughs> นี่ครับข้างหลังก็จะเป็นนะครับผู้ใดอยากมาเป็นแลนด์มาร์คของเป็นแลนด์มาร์คนะครับของยโสธรนะครับเนี่ยบรรยากาศร้านก็สิมีหลายร้านครับบ่แม่นแต่ร้านนี้ร้านทางอื่นนะทางข้างๆเพิ่นก็สิมีคือกันนะครับเนาะผู้ใดอยากได้นะครับสนใจอยากได้ถ้าคิดบ่ออกนะแต่ว่านอกจากอยากมาอยากมาเมืองเองนะครับอยากมาเมืองแล้วก็มาซื้อมาเมืองแล้วก็สั่งในเน็ตในหยังแบบนะครับบ่ส่วงใจก็มาเมืองของแท้เลยนะครับสิได้ผ้างามๆเป็นมัดหรือว่าอยากได้เป็นผ้าฝ้ายเนาะนะครับส่วนของผมใส่นี่ก็สิเป็นนะครับเป็นผ้าไหมอีกแบบนึงนี่ก็สามารถดูแลง่ายนะครับนะครับผู้ใดอยากได้ผู้ใดสนใจก็ติดต่อนะครับเข้ามาเมืองเองเด้อครับเด้อเข้ามาเมืองเองเด้อแต่ก็ <laughs> โอเคครับพี่น้องนะครับพาเมืองบรรยากาศคร่าวๆผู้ใดสนใจนะครับก็เข้ามาเมืองอยู่ที่นะครับพญาพญาเรียกอย่างพญาคันคากพญาแถนนะฮะอยู่นะฮะอยู่ที่
พญาคันคากพญานาคพญาแถน
พญาคันคากพญานาคนะครับอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับเนาะอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องนะครับอยู่ดีมีแฮงโชคดีครับ <laughs> ยังตกเนาะข้างหลังโอ้โทรศัพท์ตกหรือเปล่า <laughs>